ไหมมีการ change of character ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้สี่ชั่วโมงเลยนะ ใช่ไหมแต่รู้สึกวุ่นวายไหมรู้สึกรู้สึกว่ามันกวนใจเราไหม กวนใจดิทำไมไม่กวนใจแหมเป็นผมผมก็ยังรู้สึกหงุดหงิดกับมันเพราะอะไร คุณดูราคาวิ่งวิ่งวิ่งแบบกวนโอ้ยอ่ะ เนี่ยอยู่ในกรอบแต่ดี คุณวิ่งในกรอบแบบนี้ดีผมชอบ คำว่าชอบคือหนึ่งคุณ sideway แล้ว แล้วเทรนยังเป็นขาขึ้นแบบนี้นะ ผมชอบมาแบบกด B แถวแถวเวลามีการ confirm เป็น พี เอ แถวเนี้ยผมชอบกด B ขึ้นไปครับ มันเหมือนกับว่าเราได้เปรียบมากกว่าครับ ถ้าหลุดใช่ไหมเรา เอส แอล สักสองร้อยก็ได้ครับมันอาจจะมาที่ order block นี้แล้วตีกลับซึ่งผมก็มองนะตอนแรกว่าเอาละถ้าจะปิด order block นี้ ก็ก็ได้ไม่น่าเกลียด แต่ราคาเขาเลือก sideway อยู่ในกรอบแบบนี้เลยแล้วสุดท้ายราคาปุ๊บ ดีดออกไปจากกรอบเลยปิดเนื้อด้วยอืม เหลือเหรออย่างนั้น ไม่ได้หรอกครับเพราะสุดท้ายราคาขึ้นไปยังเหลืออีกหนึ่ง ห้าพันห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นห้าพันผมก็โอเคแล้วดีใจแล้วนี่ห้าหมื่นสี่พันเก้าตอนนี้ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงนะขึ้นไปได้ เนี่ยแล้วพอไปถึงแต่ละโซน พอราคาวิ่งไปถึงแต่ละโซนใช่ไหม ค่อยพิจารณาใหม่ ค่อยพิจารณาใหม่ อ่าคือเราต้อง เขาเรียกมันต้องมีมาตรวัดต้องมีอะไรที่วัดค่าของมันออกมาได้ครับว่าไปจริงไหมไปเท่าไหร่ไปไปไปเพราะอะไรด้วยสาเหตุอะไร มีอะไรให้เราอ้างอิงอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นนะครับตอนที่เราเทรดอ่ะมันจะเป็นมโนเทรดไปหมดเลยอันนี้ผมลบออกเลยนะหรือว่าให้แค่ตรงให้ตั้งไว้ก่อนจริงๆก็ตั้งไว้ตั้งแต่วันนู้น <laughs> ตั้งไว้ก่อนก็ได้เผื่อมันไปถึง ที พี ให้มันให้มันถึงก่อนเนาะเราให้มันถึงก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ราคาก็ไต่ขึ้นมาสูงมากนะครับเหมือนวันนี้ทองคำเหมือนกันราคาขึ้นมาโอเคไป test low test high เดี๋ยวราคา retest เรารอจังหวะ เรารอจังหวะเราไปดูว่า เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี กลับไป อ่ะเห็นไหมเนี่ยตอนนี้ถ้าเราอยู่ใน S เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี สิ่งเดียวเลยของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เนี่ยตอนนี้ราคาเขา BOS ซึ่งผมเห็นชัดว่าเขา BOS แน่นอนใช่ไหมปิดเนื้อ ปิดเนื้อในขณะเดียวกันเขาชน เอฟ วี จี ไอ้ชน order block แถวนี้เนาะเป็น demand แล้วกันนะ จริงๆก็คือก็ต้องตีตั้งแต่ตรงนี้อ่ะ ตอนนี้เราได้ตัวนี้มาใช่ไหมครับติดปุ๊บราคาเด้งขึ้นกลับไปถ้าราคาเนี่ยมาแค่ ไม่ทำ swing high ใหม่ถือว่าโชคดีถ้าราคาไม่ทำ swing high ใหม่นะถือว่าจบเลยแล้วก็ break trend line ได้นะก็เป็นขาลงลุด low ดีเลยถือยาวไปถึงนู่นนะครับอีกไกล เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาวิ่งอยู่ในโซนไหมอยู่ในโซนแต่ถามว่าเรารออเดอร์ใน time frame นี้มันอะไร day สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอยู่จุดหนึ่งคือตรงนี้ที่ผมยังค่อนข้างจะ ไม่ค่อยไว้ใจนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าราคามันจะมาเคลียร์ liquidity เนี่ยตรงนี้มันเป็นเหมือน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม หรือว่าเป็นการทำสามารถ fake out zone ขึ้นไปตรงนั้นได้ แต่ถ้าราคามันไม่ไปจริงๆแล้วมัน break trend line ก็คือยอมครับโครงสร้างเปลี่ยน market เปลี่ยน structure เปลี่ยน เทรด S อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นราคาควรหลุดสวิงออกมาหลุด low มา อย่างเงี้ยดี อย่างเงี้ยดีแต่ถ้าไม่งั้นอ่ะเราจะเป็นมโนไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ไม่ได้ครับอ่าเรามาดูเนี่ยพฤติกรรมของราคาตอนนี้เป็นอย่างนี้อ่าเห็นไหมติดชนชนปุ๊บลงร่วงโอเคแต่คนที่เทรดสองเท่าได้ไหมได้เก็บ <laughs> อะไรเงี้ย บางคนเขาก็เฉลี่ยเก็บแบบนั้นแต่ถามว่ามีออเดอร์อยู่ฝั่ง B ฝั่ง S เนี่ย เราไปดูกันตอนไหนถึงจะน่าน่าดูตอนเช้ามันน่าดูไหมล่ะมันก็ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ราคาแต่มันถามว่าคาดการโซนได้ไหมว่าราคาจะไปเนี่ยถ้าจะขึ้นขึ้นไปเท่าไหร่จะจะลงลงเท่าไหร่ได้ก็มีแค่โซนสองโซนเนี่ยที่ผมเห็นว่าราคาเนี่ยถ้าลงก็ลงโซนด้านล่างถ้าขึ้นก็ขึ้นโซนด้านบนมีแค่นี้เอง ถ้าลงมาถึงโซนตรงนี้แล้วพิจารณา B ได้ก็โอเคกด B ไปถ้าเกิดว่าราคาเขาหลุด high ตรงนี้ตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้ retest ลงมาแล้วก็ไม่หลุด low สมมติดันมาปิด fair value gap ตรงนี้เป็น order block ด้านล่างนะ สมมติว่าเป็น order block ด้านล่างนี่ตรงนี้มันเป็น order block อยู่แล้วแหละ เรามองตาม market structure นะที่มาที่ไปอาจารย์ให้ไม่ให้นักเรียนมโนไม่มีฟลุกแต่มี trick ใช่ถูก คือจริงๆอ่ะมัน บางครั้งเราก็คิดว่าเรามโนกันพอเราเทรดใหม่ๆเราก็คิดว่าเรามโนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะพอเรานั่งคิดไปคิดทบทวนไปคิดทบทวนมา มันไม่ใช่มโนเออมันเป็นสิ่งที่ เหมือนคือตอนแรกๆเพราะเราไม่ได้เก็บสถิติเราก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะมโนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ราคาเลยก็เรียกว่าไปอย่างเงี้ยเราต้องหาให้ชัดว่าไปด้วยสาเหตุอะไร ไปด้วยสาเหตุอะไรที่ทำให้เรามั่นใจที่จะถือให้มันราคาวิ่งขึ้นไป มันควรดูอะไรเพิ่มเติมไหม พฤติกรรมราคาเป็นยังไงบ้าง ถ้าราคาจะก่อนที่จะไปเขาทำสมมตินะ ถ้าเขาทำตรงนี้ลงมาตรงทำสวิงตัวนี้กลายเป็นอะไร กลายเป็น swing high ที่ใกล้กันถูกไหม เป็น swing high ที่เท่าเทียมกันหรือเขาเรียก equal high ตัวมันเองก็เป็น liquidity อยู่ดีถูกไหมไม่พ้นหรอกยังไงคุณก็เป็น liquidity อยู่ดี อืม ถ้ามันเป็น liquidity แล้วถ้าเขาเคลียร์ liquidity อ่ะ ก็ได้ถูกไหมครับแสดงว่าตอนนี้วันนี้ตอนเช้าเอเชียคุณขึ้นมาทำ liquidity ให้ราคา พอทำ liquidity ให้ราคาเสร็จเป็นไงครับล้อ เบรกไปเลย สุดท้ายคือไปเก็บ S ด้านบนเลย ถูกไหมฮะ เราเทรดไปลักษณะแบบนี้เขาจะไม่มีมโนเลยนะอืม แต่ด้วยกับด้วยกับว่าถ้าใหม่อยู่ในตลาดอ่ะมันก็ก็ต้องบอกว่าเป็นมโน แต่ถามว่าก็ถูกในมุมนึงคำว่ามโนมันก็ถูกแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นมโนที่มีเหตุและมีผลเนาะ มันมีเหตุและมีผลกำกับการที่ เราตัดสินใจในการเทรดออเดอร์เพราะว่าคำว่าไม่มโนเลยจะบอกว่าไม่มโนเลยก็ไม่ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่า มันต้องมโนให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงของตลาดมากที่สุดนะครับ ตลาดมีโอกาสแนวโน้มไปยังไงทิศทางไหน ถ้าเราไม่ดูแนวโน้มเลยเราไม่ดูอะไรเลยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นมโนทุล้วนๆหน่อยแต่นี่เราดูแนวโน้มมันแนวนี้ตอนนี้แนวโน้มมันเป็นการพักตัวขึ้นมานะครับเราก็อาจจะมองเป็นการ B ขึ้นไปได้นะครับถ้าราคา B ขึ้นไปไปประมาณสักบริเวณสองศูนย์สามหกสามเจ็ดด้านบนใช่ไหม ตรงเนี้ย เรามโนไหมมีมโน มีมโนแหละแต่มโนอยู่บนเหตุผลครับว่า ด้วยกับการที่ราคา retest ลงมาเมื่อวานราคามันทำ swing ทำ swing low ก็จริงแต่ มันมีการให้เราเริ่มรู้สึกว่าอยากเข้า B ตั้งแต่ตอนที่ราคาลงมาตรง อุ้ยตอนที่ราคาเข้า B ตอนที่ราคาลงมาตรงนี้แล้ว ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราอยากเข้า B ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว น่าจะลงก่อนนะครับ ใช้ Neo Wave ดู Time Frame เอช โฟร์ มัน ไม่ไม่มันกึ่งกึ่งพี่สุกิต มันกึ่งกึ่งคือราคาน่ะ มันสามถ้ามันไม่ break trend line อ่ะหมดสิทธิ์เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าไม่ break trend line ขาไม่ครบ คือถ้าเบรกไปเลยอ่ะมันจบไปเลย แต่ถ้าราคาไม่ break trend line นะ มีโอกาสครับขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ซึ่งหมายความว่า อ่าอ่ะสมมติพี่ใช้ Neo นะ สมมติพี่ใช้ Neo ผมบอกว่า สมมติว่าเราใช้ Neo นะครับที่บอกว่าใช้ Neo ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองมาวันนี้เรามีนี่ วันนี้เราคุยทำเวิร์กช็อป Neo กันเนาะ เออวันนี้สำหรับคนที่เรียน Elliott Wave กับผมเนาะวันนี้เวิร์กช็อป Neo หรือว่าจะเวิร์กช็อปตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ สำหรับคนที่เรียน Neo Wave นะครับ เรามองดูนี่พี่ อ่ะถ้าพี่มองอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เอช โฟร์ พี่บอกว่ามันมีโอกาสลงได้หรือว่า ผมก็มองว่ามีโอกาสลงครับ แต่มันต้องหลุด trend line channel ขาลง เอ้ยขาขึ้นไปก่อน มันต้องเบรก ได้เรียนแล้วดีใจไว้ <laughs> แหมเรียนแล้วพี่เรียนไปหมดแล้วครบหมดแล้วที่เหลือเราแค่เวิร์กช็อปกันนะครับ ทีนี้ อ่าวันนี้วันนี้ก็เวิร์กช็อปกันอีกเนาะเนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่ดูนะ เป็นเหมือนกับเป็นเทรนใช่ไหมครับ อาจจะเป็น A B C ลงมาตรงนี้เป็น อันนี้เป็น A ใช่ไหม แล้วก็ sideway ลงมาเนี้ยก็น่าเป็นพักตัวใช่ไหม คือไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นเทรนไอ้นี่พักตัวตัวอันนี้เป็นเทรน ไอ้นี่พักตัวไอ้นี่เริ่มเป็นเทรน แล้วอยู่ดูไอ้ตรงเทรนเนี้ย มัน BOS นะที่คิดดูว่าคำว่า BOS เออ BOS เนาะ BOS ตัวนี้ BOS ไหม BOS ครับ แต่หลังจากที่มัน BOS อ่ะ มันออกเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดมาเลยอย่างเงี้ย <laughs> มันก็มองเป็นอะไรเนี่ย A B C D E ได้ไหม ได้ไง ถูกไหมครับ เป็นสามเหลี่ยมปากเปิด ซึ่งเป็น expanding triangle expanding triangle นะ อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ก็ได้พี่ ฉะนั้น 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 <laughs> เพราะฉะนั้น ถ้าทั้งหมดนี้ที่วิ่งขึ้นมาเนี่ย มันเป็นแค่ A และตรงนี้เป็น B และตรงนี้เป็น A และ B และจบ C ตรงนี้ไม่ได้หรอ ก็ได้นะ จบด้านบนได้นะพี่ ผมถึงบอกว่า ไอ้ตรงที่เป็น equal high ของ time frame day อ่ะ ไม่ค่อยน่าไว้ใจอ่ะ ผมมีโอกาสผมว่ามองว่ามันน่าไปได้อ่ะ มันโอกาสมันมีอ่ะ พอมันมีโอกาสปุ๊บไปเลย ก็เลยยังไม่ตัดช้อยว่า เออ มันจะลงไปเลยไหมอย่างเงี้ย ลงเลยได้ แต่ต้องหลุดจริงๆครับ ลงเลยได้ แต่ต้องหยุดจริงๆ ทีนี้ถ้าพี่นับแบบ อุ้ย ทีนี้ถ้าพี่นับแบบ อุ้ย ถ้าพี่นับแบบอุ้ย นะครับอยู่ๆมัน